ตำนานภูลังกา ดินแดนแห่งพระเจ้าห้าพระองค์ ธรรมสถานแห่งพระอริยะ ความลึกลับของภูลังกา อันเป็นดินแดนลี้ลับอย่างอาถรรพ์ มีภูเขาห้าลูก เชื่อมโยงกันด้วยป่าไม้ หนาแน่นสูงเฉียดฟ้า และหุบเหว มีเรื่องปรัมปราพื้นบ้าน เล่าสืบทอดกันมาว่า ภูลังกา ในสมัยดึกดำบรรพ์ ยุคสร้างโลกเป็นที่สถิตอยู่ของรังกาเผือก มีไข่ห้าฟอง วันหนึ่ง ขณะที่กาเผือกสองผัวเมียออกไปหาอาหาร ได้เกิดลมพายุ พัดเอารังกาพลิกไหว ไข่ทั้งห้าฟอง ปลิวไปตามแรงลม กระจัดกระจายไปตกยังที่ต่างๆ ไข่ฟองที่หนึ่ง ไปตกยังถิ่นของแม่ไก่ แม่ไก่นำไปเลี้ยงไว้ ต่อมาก็คือ พระกกุสันโธพระพุทธเจ้า ไข่ฟองที่สองไปตกในเมืองพญานาค ท้าวพญานาคนำไปเลี้ยงไว้ ต่อมาได้เป็น พระโกนาคมพุทธเจ้า ไข่ฟองที่สามไปตกในดินแดนของเต่า พญาเต่านำไปเลี้ยงไว้ ต่อมากลายเป็นพระกัสสโปพุทธเจ้า ไข่ฟองที่สี่ไปตกในแดนแม่โค แม่โคได้เลี้ยงไว้ ต่อมาได้กลายเป็นพระสมณโคตมะพุทธเจ้า และสุดท้ายไข่ฟองที่ห้าไปตกในแดนของพญาราชสีห์ พญาราชสีห์เอาไปเลี้ยงไว้ กลายเป็นพระศรีอริยเมตไตร รวมเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ เรื่องภูลังกาที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าห้าพระองค์นี้ เป็นเรื่องพื้นถิ่นความศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา บันดาลให้ชาวบ้านเทิดทูนพระพุทธเจ้า ต้องการให้เห็นว่าพื้นถิ่นของตนนั้นมีความผูกพันเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ อยู่ตลอดไป ก็เลยเป็นว่าภูลังกาเป็นที่เกิดของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ภูลังกา ดินแดนพิสูจน์คนกล้า พระแกล่ง ยอดเขาด้านหลังคือภูลังกา จากพื้นถึงยอดประมาณสองกิโลเมตร ภูลังกาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม พระป่า อันสัปปายะวิเวก ที่ครูบาอาจารย์สมัยก่อน ชอบแวะเวียนไปอยู่เสมอ ถึงแม้จะลำบากในเรื่องอาหาร ต้องอดแห้ง อดแล้ง ท้องกิ่ว เหมือนฤาษีชีไพร แต่อาหารที่ไปบิณฑบาตมาได้ จะเป็นเพียงข้าวเหนียวหนึ่งก้อนเล็กๆ กับเกลือและพริก ได้มาแค่ไหน ก็ฉันกันแค่นั้น ไม่คิดมาก ไม่ถือว่าเรื่องอาหาร เป็นอุปสรรคในการเจริญภาวนา เพราะจิตมีความมุ่งหมายอยู่ที่ การขัดเกลากิเลสตัณหา ความทะยานอยากให้หมดไป เพื่อพ้นทุกข์ จิตสะอาดบริสุทธิ์ สว่าง สงบ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ดังนั้น พระป่าจึงไม่มีการบ่นว่า หิวเหลือเกิน อ่อนเพลียไม่มีแรงจะเป็นลม ต่างก็หุบปากเงียบ เฝ้าแต่เดินจงกรม กับนั่งสมาธิภาวนา กำหนดสติรู้ คอยระมัดระวังกิเลสตัณหา ในตัวเองอยู่ตลอดเวลา รู้เท่าทันกิเลส ใช้ขันติ ความอดทน อดกลั้น ในทุกสถานการณ์ ไม่ทำตามกิเลสทุกรูปแบบ บังคับตัวเองได้ เป็นนายตัวเองได้ ถ้าเจ็บไข้ อาพาธ ไม่ต้องไปหายูกยาใดๆ รักษาตัวเองด้วยการนั่งสมาธิภาวนา สลับกับการเดินจงกรม ไม่ฉันอาหาร เพื่อให้กระเพาะลำไส้ได้หยุดพักผ่อน เรียกว่ารักษาด้วยธรรมโอสถ หายก็ดี ไม่หายก็ตาย ถ้าตายก็หายห่วง จะได้ดับให้สนิทไปเลย ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอะไร พระป่าในสายของหลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ ได้เคยไปอยู่จำพรรษา หรือไปเพื่อการวิเวก บนภูลังกาอยู่หลายองค์ เช่น พระอาจารย์วัง ทิติสาโร หลวงปู่สิม พุทธาจาโร หลวงปู่ตื้อ อาจารธรรมโม และหลวงปู่ชา สุภัทโทเป็นต้น หลวงปู่ชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง อายุได้สามสิบเอ็ด พรรษาที่สิบเอ็ด ได้เดินธุดงค์ ออกจากวัดป่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม บุกป่าฝ่าดงขึ้นสู่ภูลังกา ใกล้กับบึงโขงหลง เหตุที่หลวงปู่ชาต้องบุกป่าฝ่าแดนอันตราย ด้วยไข้ป่า และสัตว์ร้าย ไปภูลังกา ก็เพราะว่าอยากพบปะสนทนากับพระอาจารย์วัง ทิติสาโร ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือ อยู่ในหมู่นักธรรมกรรมฐานว่า ท่านเป็นผู้ปฏิบัติขั้นอุกฤษ เชี่ยวชาญในเจโตสมาธิ ทั้งในด้านสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน ปรารถนาพุทธภูมิ ตอนนั้นหลวงปู่ชายังไม่เคยเห็นหน้าพระอาจารย์วังมาก่อนเลย เคยได้ยินแต่ชื่อเสียงอันบรรลือของท่านเท่านั้น หลวงปู่ชา มีความปรารถนา อยากจะพบพระอาจารย์วังให้ได้ ระยะเวลานั้น หลวงปู่ชามีความสับสนในธรรมปฏิบัติมาก ต้องการหาใครก็ได้ที่พอจะเป็นกัลยาณมิตร ช่วยชี้แนะแนวทางปฏิบัติธรรมให้ เหมือนกับว่า เดินไปถึงจุดจุดหนึ่ง แล้วมีอันต้องสะดุด หยุดชะงักลง ไม่สามารถเดินต่อไปได้ มันมืดแปดด้าน ก็ระลึกถึงพระอาจารย์วัง ที่ขึ้นไปนั่งบำเพ็ญเพียร บนยอดภูลังกา แม้จะยังไม่เคยเห็น ความแกร่งกล้า ในการบำเพ็ญเพียรของพระอาจารย์วัง ว่าบรรลุถึงขั้นใดแล้วก็ตาม แต่หลวงปู่ชา ก็เชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่า พระอาจารย์วัง คงต้องมีดีอย่างใดอย่างหนึ่ง มิฉะนั้น คงไม่ขึ้นอยู่บนยอดเขา เมื่อขึ้นไปถึงถ้ำชัยมงคล บนยอดภูลังกาแล้ว ก็ได้พบว่า พระอาจารย์วัง อยู่กับสามเณรเพียงสองรูปเท่านั้น บรรยากาศบนภูลังกาเงียบสงบ อากาศดี เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรยิ่งนัก หลวงปู่ชาได้ปรารภถึง ความสับสนของตน ในการบำเพ็ญเพียรภาวนา จึงได้บุกบั่นมา เพื่อขอให้พระอาจารย์วังช่วยชี้แนะนำทางที่ถูกที่ควรให้ พระอาจารย์วัง ได้ถามฉันเมตตาจิตว่า ความสับสนนั้นเป็นประการใด หลวงปู่ชาได้กล่าวว่าการทำสมาธิภาวนา เหมือนสะดุดอยู่กับที่ไม่มีที่ไป แม้ย้อนกลับมา เริ่มต้นใหม่ เพื่อหาทางต่อไป แต่ก็ไม่อาจทำได้ ยังคงหยุดอยู่กับที่เช่นเดิม พระอาจารย์วัง ได้นิ่งอยู่ครู่หนึ่ง หลับตากำหนดรู้ด้วยกระแสญาณ แล้วลืมตาขึ้น ได้ให้คำชี้แนะแก่หลวงปู่ชาว่า ไม่ต้องกำหนดจิตไปไหน ให้หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ กำหนดรู้อยู่ตรงนั้น แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเอง เราไม่ต้องไปบังคับใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่ให้กำหนดรู้ว่า มันเป็นอย่างนั้นเอง เดี๋ยวจิตมันก็เปลี่ยนไปเอง เราไม่ต้องไปวุ่นวายอะไร อย่าเข้าใจว่าหมดสิ้นแล้ว เดี๋ยวมันจะมีขึ้นอีก เพียงแต่กำหนดสติรู้ แล้วปล่อยวาง มันจะไม่เป็นอันตราย ถ้าเราไม่วิ่งตามมัน หลวงปู่ชา ได้สดับรับฟังแล้ว มีความรู้สึกว่า ความสับสนวุ่นวายในจิต ได้หายไปเป็นปลิดทิ้ง เกิดความเข้าใจ ในความละเอียดอ่อน ลึกซึ้ง ในธรรมปฏิบัติมากขึ้น มีความสบายอก สบายใจ ไม่รุ่มร้อนดังแต่ก่อน ได้กำหนดในใจว่า จะอยู่บำเพ็ญเพียร บนภูลังกาสักสามวัน ต่อจากนั้น จะออกจาริกธุดงค์ต่อไป ไม่ติดที่อยู่อาศัย ท่องเที่ยวไปตามลำพังแต่ผู้เดียว เป็นผู้ไม่ประมาท เพียรพยายามเผากิเลส เพื่อทำให้รู้แจ้ง ถึงที่สุดพรหมจรรย์ อันยอดเยี่ยม อันเป็นสุดยอดปรารถนา ของเหล่ากุลบุตรทั้งหลาย ผู้ออกบวชเป็นพระภิกษุ ในบวรพุทธศาสนา หลวงปู่ชา ได้พยายามบำเพ็ญธรรมอย่างหนัก เร่งทำความเพียร ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อให้ได้ผลเร็วขึ้น เมื่อมาอยู่ใกล้พระอาจารย์วัง ผู้ล้ำลึกในธรรม ควรที่จะตักตวง มีอะไรสงสัย จะได้ถามท่านได้ และก็ไม่ได้ผิดหวังเลย พระอาจารย์วังได้ให้ความกระจ่าง ในการปฏิบัติธรรมมากขึ้น ทำให้หลวงปู่ชาได้หลักการอย่างหนึ่งว่า นักปฏิบัติธรรมนั้น ไม่สามารถจะไปเจริญภาวนาคนเดียวได้ แม้จะภาวนาได้ก็จริง แต่ชักช้า เนิ่นนานมาก แต่ถ้ามีกัลยาณมิตร คอยช่วยชี้แนะแนวทางให้ การปฏิบัติธรรมก็จะไปเร็วขึ้น ไปสู่ทางที่ปรารถนาเร็วขึ้น หลังจากอยู่ครบสามวันแล้ว หลวงปู่ชาก็ได้กราบลาพระอาจารย์วัง ลงมาจากยอดภูลังกา ออกเดินธุดงค์ แสวงหาโมกขธรรมต่อไป ดังที่พระบรมศาสดาตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย หากพวกเธอจักมีใจจดจ่อ อยู่ในเสนาสนะป่าอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่เธอทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลย พึงเที่ยวไปคนเดียว ดุจช้างม้า ตังคะ ที่เที่ยวไปในป่าตัวเดียว เป็นสัตว์มักน้อย ฉะนั้น หลวงปู่สิม พุทธาจาโร ได้กล่าวถึงการไปจำพรรษาของท่าน บนภูลังกาไว้ว่า เมื่อปีพ.ศ. ส สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อายุ สี่สิบห้า ปี พรรษาที่ ยี่สิบหก เดินทางกลับจากบ้านบัว เพื่อดูแลและเทศนาสั่งสอน อบรมสมาธิให้แก่โยมแม่ เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนเข้าพรรษา โยมแม่ก็เสียชีวิต ได้จัดการชาปนกิจศพโยมแม่เสร็จแล้ว จึงตั้งใจไปจำพรรษาที่ภูลังกา บ้านภูหมากแข้ง ตำบลบึงโขงหลง อำเภอเซกา ในขณะนั้นจังหวัดหนองคาย ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านบัว ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ได้ไปแวะที่วัดศรีวิชัย ก่อนขึ้นไปจำพรรษาที่ภูลังกา เดินทางร่วมกับพระอาจารย์สวน และตาผ้าขาว ได้เลือกชะโงกหิน เหนือถ้ำชัยมงคล บนยอดภูลังกา ของพระอาจารย์วัง ทิติสาโร สหธรรมิกที่เคยร่วมกองทัพธรรม ของหลวงปู่มั่น เป็นที่จำพรรษา พระอาจารย์วัง เคยจำพรรษาอยู่ก่อน ถึงห้าหกปี ซึ่งต้องเดินขึ้นที่สูง เต็มไปด้วยโขดผาหิน ต้องไต่เขาและปีนป่ายขึ้นที่สูงชัน ใช้เวลาหลายชั่วโมง ในสมัยนั้นในป่าเขาเต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด อีกทั้งเป็นฤดูฝน หนทางขึ้นลงก็ลำบาก ยากต่อการบิณฑบาต ความเป็นอยู่การขบฉัน เป็นไปด้วยความลำบากยากแค้น มีชาวบ้านปวารณาตัว จึงนำเสบียงอาหารใส่เกวียน เดินทางจากหมู่บ้านศรีวิชัย ไปถึงภูลังกา ใช้เวลาหนึ่งวัน ขึ้นไปส่งให้อาทิตย์ละครั้ง ต้องนอนพักค้างแรมอีกหนึ่งคืน อาหารหลักคือ หน่อไม้ ลูกคอนแคน ยอดคอนแคนจิ้มน้ำพริก ตลอดจนหัวกลอยเป็นต้น แต่การภาวนาที่นี่เป็นที่พอใจมาก ปรากฏอัศจรรย์ขึ้นณที่แห่งนี้ ปัจจุบันยังมีลายมือหลวงปู่ ที่เขียนไว้ว่า ถ้ำอยู่เย็นเป็นสุข ถ้ำอาจารย์สิม ณเงื้อมชะโงกผา ที่ท่านปักกลดจำพรรษา ตลอดพรรษานั้น ยังคงปรากฏอยู่จนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่ตื้อ อาจารธรรมโม ได้บันทึกการมาปฏิบัติธรรมของท่าน บนยอดภูลังกาเอาไว้ว่า ท่านอาจารย์ตื้อ ท่านเจริญกรรมฐานมาหลายปีทีเดียว แต่จะเป็นพรรษาที่เท่าไหร่นั้น ท่านก็ไม่ได้บอกไว้ให้ทราบ ท่านเล่าแต่เพียงว่าเมื่อครั้งที่ท่านจำพรรษา ที่ภูลังกา ท่านก็ได้ทำความเพียร ในขณะที่เร่งทำความเพียร อยู่ที่ภูลังกานั้น ถึงกับไม่ฉันข้าว ฉันน้ำ ท่านว่ามันจึงจะรู้จักโลกแจ้งโลก พอจิตบรรลุถึง โคตรภูญาณ จิตก็รู้ได้หมด ได้ทั่วไปว่า วิญญาณพวกไหนที่อยู่ในโลกก็สามารถรู้จัก และเห็นหมดในโลกธาตุว่าเป็นอยู่อย่างไร หลวงปู่สัง สังกิจโจ ได้บันทึกว่า พรรษาแรก ที่บรรพชาเป็นสามเณร อยู่วัดอารัญญวิเวก บ้านคา หลังจากออกพรรษาแล้ว เคยไปกราบครูบาอาจารย์หลายรูปอาทิหลวงปู่ศรีลา อิสโร หลวงปู่อุ่น อุตตโมเป็นต้น จากนั้นได้ไปเที่ยวรุกขมูล กับพระอาจารย์บุญส่งโสปโก ตามทางหลวงปู่ตื้อเคยไปเช่นบึงโขงหลง แล้วไปถึงภูลังกา ได้พบกับ พระอาจารย์วัง ทิติสาโร ที่ถ้ำชัยมงคล หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย บันทึกว่า ท่านได้เดินรุกขมูล ขึ้นไปตามลำแม่น้ำโขง เข้าเขตอำเภอบ้านแพงขึ้นภูลังกา ยามเย็น ได้ไปยืนอยู่ที่หน้าผาฝั่งตะวันตก ในเขตบึงโขงหลง มองลงมาข้างล่างเห็นฝูงช้างจำนวนมากบางตัวก็มีลูกอ่อน พากันหักต้นกล้วยป่า กินเป็นอาหาร แบบสบายอารมณ์ ฝูงละห้าตัวหกตัวบ้าง จากบันทึกประวัติครูบาอาจารย์ พระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทำให้รู้ว่า อาณาบริเวณถ้ำชัยมงคลโดยรอบ คือแดนพระอริยสงฆ์แต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้ขึ้นมาบำเพ็ญภาวนา บนภูลังกาแห่งนี้ไม่ได้ขาด ว่ากันว่า ภูลังกา มีความลี้ลับอาถรรพ์ มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน เป็นเรื่องพูดยาก อธิบายยากเพราะเป็นเรื่องของนามธรรม ที่ทางวิทยาศาสตร์ ไม่สามารถพิสูจน์ได้ เรื่องความลึกลับ นามธรรมเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ทางจิต ที่ต้องรับฟังไว้เพื่อศึกษาพิจารณาค้นคว้าต่อไป และกล่าวกันอีกว่า ภูลังกา เป็นเมืองหลวงของชาวบังบดลับแล อันมีเมืองพญานาค ร่วมอยู่ด้วย และยังเป็นสนามรบ กับกองทัพกิเลสที่กองทัพธรรม ของหลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ ทรงศิษยานุศิษย์ ที่เป็นพระป่ากรรมฐาน ทุกรุ่นทุกสมัย มารบราฆ่าฟันกิเลสตัณหาที่ภูลังกา ไม่เคยเลิกราจนกระทั่งถึงทุกวันนี้